เป็นวิทยาลัยแพทย์นานาชาติจุฬาภรณ์
วิทยาลัยแพทย์
ครับผมก็สังกัดอยู่ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ในสาขา
ตจวิทยา
ตจวิทยา
ตจวิทยาภาษาชาวบ้านเรียกว่าผิวหนัง
ผิวหนัง
ครับภาษาชาวบ้านของภาษาคนอังกฤษก็คือ
เรา
dermatology
dermatology
ใช่แล้ว
เรียก
ครับ
ได้ค่ะ แล้วทำไมพี่จิมถึงตัดสินใจที่จะเข้ามาเรียนใน Master Level ในคณะนี้อะคะ
เอาจริงมีหลายสาขามากที่ผมอยากเรียน แต่ว่าอันนี้เป็นสาขาหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราเรียนไปด้วย แล้วก็สามารถทำงานในด้านวงการบันเทิงไปได้ด้วย ก็เลยตัดสินใจที่จะเรียนที่นี่ครับผม
แล้วในตอนที่เรียนอยู่ใน dermatology เนี่ย พี่จิมมีความรู้สึกว่ามันยากไหม หรือว่าแบบ
เอาจริงมันยากตลอดนะ มันยากตั้งแต่เรียนหมอแล้ว ก็แต่ว่าสิ่งที่ยากกว่าเนื้อหาวิชาก็คือเวลาแล้วก็จิตใจที่มันจะต้องสู้
แน่วแน่
ใช่เพราะแต่ผมว่ามันน่าจะเกิดกับทุกๆคนเลยนะ ที่ไม่ใช่แค่เรียนหมอแหละ ผมว่าทุกอย่างที่ทุกคนทำในชีวิตที่แบบเรามีเป้าหมายที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง มันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกไม่อยากทำ
ไม่อยากทำ
ผมเพิ่งสัมภาษณ์กับนักข่าวไป
ใช่ค่ะ
ยกตัวอย่างง่ายๆ เหมือนแช่ Ice Bath
โอ้โห ต้องใช้ความอดทน
เนาะลงไปครั้งแรกเลยเนี่ย <laughs> 5 วิแรกอยากจะขึ้นมาเลยนะ อยากจะเลิกเลย ไม่เอาแล้วแล้วแต่ว่าพออดทนไปแป๊บหนึ่งเราชิน แล้วเราอยู่กับมันได้สักแล้วพอผ่านไปอีกสักแป๊บหนึ่งมันเจ็บ มันอยากจะขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเนาะแต่สุดท้ายเราก็กัดฟันทนมา
กี่ครั้งก็ยังทนได้เพื่อ
ใช่ แต่มันก็จะมีหลาย ๆ คนที่แช่ Ice Bath ไม่ครบเวลา ก็มีเหมือนกัน
แล้วตอนนั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ตอนนั้นก็แช่กับนีโอไงในรายการ แล้วมันไม่ยอมขึ้นมา เราก็ต้องกัดฟัน เราก็จะแพ้มันไม่ได้เหมือนกันไง
ไม่ได้ต้องให้เขาเห็น
ไม่ได้ไม่ได้โอ้โห คนนี้ยิ่งไม่ได้เลย ไม่ได้เลย
เปรียบเทียบกับการเรียนนะคะ ก็ต้องมี
ใช่การเรียนเหมือนแช่ Ice Bath
โอเคเลย <laughs> So he said that I asked him why he chose the master level as the dermatology. He said that there's so many field that he want to join, but dermatology is one of the most thing that he said that he can use and he can apply in his real life. And he compared that while studying in the master level, he said that it's compared to like you going to ice bathing. It's like if you are not really strong or you did not really like put so much intention on that, so you give up easily. So he is not doing like that. He said that once he going into the ice bathing, he said that he will go and through it and finish it by himself. As today, he already graduating with the beautifully success here.
แต่ว่าส่วนหนึ่งที่เป็นเอาผมว่าครึ่งหนึ่งแล้วกัน ที่เป็นส่วนที่ทำให้ผมต้องแช่อยู่ในถังน้ำแข็งนั้นต่อ
อะไรเอ่ย
ก็คือครอบครัวละหนึ่งครอบครัวคุณแม่อยากให้จบให้ได้ อยากให้แช่ Ice Bath ให้ครบเวลา
เออ
อีกส่วนหนึ่งก็คือพวกคุณทุกคน
ว้า
แต่พวกคุณทุกคนเหมือนเป็นน้ำร้อนเอาไปราดลงใน Ice Bath อีกทีหนึ่งทำให้มันอุ่นขึ้น <laughs> แน่
ก็เลยมีความเร่งนิดนึง
รู้สึกฮอตขึ้นมาทันที
ตั้งใจหน่อย
น่ะ
ได้เลย
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีนะเนี่ย
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากนะคะ การจบการศึกษาในครั้งนี้คือการเปรียบเทียบกับ iBus นั่นเอง โอเคเลย
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วอย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าตั้งแต่ระยะเวลาการเรียนแล้วก็การทำงานนะคะ พี่จิมใช้เวลาเดียวกันเลย ในเป็นแบบ
ถูกต้องก็เข้าเรียนที่นี่พร้อมกับเซ็นเข้าแกรมมี่พร้อมกันเลย
พร้อมกันเลย
ใช่แล้ว
โอ้โหแล้วพี่จิม manage เวลาต่างๆได้ยังไง มันดูแบบเนี่ยแหละ เหมือน Ice Bath เลยอ่ะ
ก็ไม่รู้ก็มาอยู่ตรงนี้แล้ว
ก็ต้องทำให้ได้ใช่ไหม
ใช่ก็พยายามทำให้มันดีที่สุดในทุกๆอย่างครับผม บอกไม่ได้จริงๆไม่รู้ว่า manage ยังไง แต่ว่าเราไม่อยากแพ้มันเราชอบเล่นเกมนะทุกคนก็รู้นะผมไม่ชอบแพ้เกมเนาะเออใช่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 ผมว่าชีวิตการเรียนกับอยู่วงการบันเทิงก็เหมือนเล่นเกมแหละ เราก็ต้องแบกทั้งสองเกมนี้ไปให้ได้ ใช่แล้ว ไม่งั้นเราก็ game over ไงครับ
Game over
ใช่เราก็พยายามเล่นไปจนถึงตอนนี้เราก็อ่ะเกมและเกมนี้เราเสร็จละใช่แล้ว
ใช่ So as you guys know, during his study, he also working in the entertainment industry. So I asked him that how can he manage his time and doing like study together like smoothly. He said that he used to put like so much intentions on this and he will not give up because he said that you guys all know that he likes to play game and he like challenging. So the thing is that he is also challenging himself and going through it, and today is very beautiful day for him too.